ตัวลงมา คลิกเข้าไปอย่างนี้เลย จะได้ปกตินะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงครับ ขึ้นสุดลงสุดก็โอเค สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับช่อง KHAK Channel นะฮะ ทุกคนเห็นกระจกใช่ไหมครับ อ่ากระจกรถผมคือเอาลงแล้วขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาแกะดูกันนะครับ ทุกคนมาดูก่อนว่าเครื่องมือมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องมือผมก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคน ชุดบล็อกเล็กนะครับ ไขควงแบน ไขควงแฉก แล้วก็ คีมนะครับ ไป เราไปดูกันเลยครับ ครับทุกคนหลังจากที่เราแกะทุกอย่างออกแล้วเนาะ แล้วก็ มาดูที่มอเตอร์กันเลยนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน สังเกตการกัน ทุกคนเห็นนี่ไงครับ น่าจะเจอแล้วนะฮะ มีเศษ เศษพลาสติกแน่นอนครับ ถ้าเป็นพลาสติกมันต้องกรอบแตกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารื้อดูกันว่า มันเป็นชิ้นส่วนของจุดไหนนะทุกคน ก็เดี๋ยวลองเอากระจกขึ้นดูก่อนนะครับ มันไม่ขึ้นนะทุกคน เนี่ยได้ยินเสียงใช่ไหมครับ มีเสียงนะครับ แต่ว่า อย่ากดบ่อยนะครับ เดี๋ยวสลิงมันจะพันกันนะครับ ทุกคน มาดูกันนะครับ ทุกคนว่าเราจะต้องแกะอะไรกันบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับ ที่เราจะถอดนะครับ ก็คือเราจะมาถอดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ น็อตที่ยึดกับกระจกยึดกระรางนะครับ เอาสองตัวนี้ออกก่อนนะครับผม แล้วก็หาที่ดึง ดึงกระจกไว้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาถอดน็อตรางตัวนี้ต่อหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ ถอดน็อตรางเสร็จนะครับ เราก็มาถอดน็อตมอเตอร์สองตัวนี้ถอดออกได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้แค่คลายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยลืมไม่ได้คือปลั๊กนะครับ สายไฟของมอเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมหามุมตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวเรามาถอดกันนะครับ มาครับทุกคนแล้วก็มาเริ่มถอดกันเลย อันนี้เกะกะนะครับ ถอดออกก่อนได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวดึงกระจกขึ้นไปเลยนะครับ ก็ อืม หาอะไรล็อกไว้ดีเนาะ โอเคครับทุกคน ผมจะใช้ไขควงล็อกกระจกไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นไว้สุดก่อนนะครับ ก็มันจะมีรูอยู่ฝั่งนู้นพอดีนะครับ อยู่ก็เลยสอดเข้าไปล็อกได้พอดีนะครับ โอเค พอเราถอดสองตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ กระจก เรายกขึ้นไปล็อกไว้ข้างบนก่อนนะครับ ต่อไปแล้วก็มาถอดปลั๊กตัวนี้ได้เลยครับ ปลั๊กถอดแล้วเกาะไว้แถวนี้นะครับ ก็ทำการถอด น็อตรางก่อนเลยนะครับสองตัวบนล่างนะครับ ประแจบล็อกเบอร์สิบนะทุกคนผมใช้เบอร์สิบนะครับ ผมจะคลายไว้ทั้งหมดเลยนะครับ มาครับทุกคนหลังจากที่เราคลายน็อตตรงนี้ออกหมดแล้วนะ ผมก็จะใช้มือล้วงเข้าไปนะครับ ข้างล่างนี่เลย จับ เนี่ย ก็เอาหัวน็อตตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ นะครับแล้วก็ยกฝั่งนี้ขึ้น เนี่ยเห็นไหมออก ออกมาด้านล่างเลย โห เจอแล้วครับตัวปัญหานี่ครับ โอ้ เนี่ยทุกคน แตกครับแล้วก็มาเอาตัวรางออกนะครับ รางก็แค่ผลักเข้าไปด้านหลังให้หัวน็อตมันพ้นนะครับแค่นี้เลย เราเอียงขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยดัน ฝั่งล่างออกก่อนนะครับแล้วขยับลงมาให้ปีกมันพ้นนะครับ โอเคแค่นี้ครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับตัวรางดันกระจก แค่นี้เลย แค่นี้เลยครับ ของ Aveo โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ วาร์ปนะครับตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนกันแล้วนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ นี่นะครับแตกนะครับทุกคน แล้วก็ตอนที่เราแกะ ตรงช่องประตูเนาะมันจะมี พลาสติกสองตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นของชิ้นส่วนอันไหนนะครับ ชัดเจนนะครับแตกนะทุกคนจริงมันต้องเป็นเดือยเพื่อเข้าล็อกกับรูนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับที่เราเจอนะครับส่วนตัวนี้ประกอบดูนะ นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะ แก้ไขยังไง อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะว่า เราเน้นซ่อมนะครับไม่เน้นเปลี่ยนนะครับจนกว่าผมจะซ่อมไม่ได้จริงผมถึงจะเปลี่ยนนะก็ ประหยัดตังค์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ลองดูก่อนนะทุกคนถ้าเกิดผมซ่อมแล้วใช้ได้ไม่นานก็อาจจะต้องซื้อเปลี่ยนนะครับราคาก็ไม่ได้สูงมากอยู่ที่ประมาณพันนิดๆแล้วทีนี้มาดูวิธีแก้ของผมนะครับผมจะใช้เป็นตัวน็อต นี่เลย ยิง ขันเข้าไปเลยนะครับ ขันยังไงนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ อันนี้ก็เป็นการแกะครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคนเราก็ไม่ชัวร์เนาะแต่ว่า ทุกคลิปของผมนะครับถ้าใครสงสัยนะครับสามารถสอบถามได้ว่าสิ่งที่ผมทำไปแล้วซ่อมไปแล้วเนี่ยมันใช้ได้ทนหรือเปล่า นะครับ สอบถามได้เลยในคลิปนะครับ อันไหนที่ผมใช้อยู่ผมก็จะบอกว่าใช้อยู่อันไหนที่พังแล้วผมก็จะบอกว่าพังนะทุกคน โอเคนะครับ ผมก็จะดันเขาเข้าไปใน ร่องเดิมก่อนนะครับคือร่องเดิมเขาจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะทุกคน นี่เลย จริงๆเดือยตัวนี้จะต้องเข้ามาล็อก แต่ทีนี้เขาหักไม่มีตัวล็อกเหมือนตัวฝั่งนี้นะครับ เราก็จะใช้น็อตนะครับผมจะใช้น็อตยิง โดยจะยิงเข้าไปให้มันล็อกเดี๋ยวผมขันน็อตก่อนนะครับ ผมเจาะรูไว้แล้วล่ะ ให้ทุกคนเห็นภาพก่อนนะครับผมยิงเข้าไปอย่างนี้เลยน็อตนะครับเนี่ย อ่ะแล้วมาดูทะลุยังไงนะครับทะลุมาอย่างนี้เลยนะทุกคน แต่หลักการง่ายๆนะครับ ผมจะยิงน็อตให้คิด เนี่ยนะ ให้คิดฝั่ง ฝั่งนี้ นะฮะให้เกลียวมาล็อกกับตัวแท่นตัวนี้แท่นตัวนี้นะครับ ล็อกกับแท่นตัวนี้นะฮะ จะมุมนี้ดังนั้นมันจะเข้าเกลียวพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนแน่นๆลองดูนะครับ ก็ตึงมือเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าแน่นนะทุกคน นะแน่นเลยครับไม่กระดุกกระดิกเลยอันนี้ผมว่าน่าจะผ่านนะ เนี่ยเขาก็จะทะลุมาแบบนี้เลยฝั่งนี้ แต่หลักการน็อตต้องดูด้วยนะครับอย่าให้มันยาวเกินแท่นตัวนี้นะ เพราะว่าเวลาที่เราไปล็อกกับประตูรถนะครับมันจะไม่ล้นนะครับจะได้ไม่ขูดสีตัวทางรถด้วยนะครับ โอเคในส่วนตรงนี้ผมว่าเขาน่าจะอยู่นะครับ น่าจะอยู่นะครับ แต่ผมมี บางอย่างมาเสริม นี่ครับ อันนี้คือสิ่งที่เราลงทุนนะครับผม เป็นกาวร้อนนะครับแต่เดี๋ยวผมขอไปหาสำลีก่อนแล้วกันครับทุกคน ไม่มีครับสำลี มีแต่ cotton bud เดี๋ยวผมจะเอาสำลีตรง cotton bud นี้ใช้แทนแล้วกันนะ ดึงอย่างนี้เลยดึงเอาแบบแค่อย่างนี้เลยครับ ผมจะเอาลงไปเชื่อมไว้ กับตัวที่ เราขันน็อตมาเพื่อไม่ให้น็อตมันคลายนะทุกคน เพราะเวลาที่เราใช้งานนานๆนะครับบางที มีแรงกระชาก เป็นไปได้ครับที่มันจะ คลาย นะครับ มาแล้วครับเมื่อกี้ไปตัดนะครับผมลืมตัดไว้เนาะ ก็อาจจะบางมุมกล้องนิดหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับผม จริงๆหลักการมันก็มีไม่ไม่เยอะครับแค่นี้เลยนะครับ แต่ตอนที่เราหยอดกาวร้อนเนี่ยนะครับเราหยดลงไปแล้วอย่าก้มหน้าไปใกล้นะครับทุกคน ในกล้องผมอาจจะมองไม่เห็นนะจริงๆแล้วมันมีควันมีควันขึ้นนะครับ ผมเกิด ปฏิกิริยากับสำลีนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับให้กาวมัน แข็งตัวก่อน ก็ทำการคลายน็อตออกได้เลย แล้วเราก็ พลิก ดึงขึ้นมาเลยครับนี่ครับข้างในเขาก็จะเป็นเกลียวแบบนี้อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะข้างในจะเป็นเกลียวบล็อกอย่างนี้นะครับ อ๋อเพื่อให้เฟียงเฟียงตัวเนี้ย เข้าหมุนได้นะครับ ดังนั้นเวลาใส่เราจะต้องไม่ต้องฝืน อย่าฝืนเกลียวตรงนี้นะ ไม่งั้นเฟืองเฟืองมันจะแตกนะทุกคน โอเคอันนี้ก็เป็นการถอดครั้งแรกกันนะครับ จะมาแปะกาวตัวนี้คืนก่อนนะครับเพื่อให้เขาล็อกตรงนี้ให้ดีๆก่อนนะครับ แต่การแปะกาวอย่าให้ติดสลิงนะทุกคน ถ้ามันติดสลิงอาจจะทำให้สลิงเราดึงไม่ไปนะครับ ก็ยัดสำลีลงไปก่อนนะครับในร่องของเดิมนี่แหละครับ แล้วเราก็ทำการเอากาวร้อนแปะเข้าไปเลย ถ้าดึงแล้วสลิงไหลง่ายก็โอเคแล้วครับ โอเค ก็น่าจะอยู่ครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ทำการใส่ ตัวนี้เข้าไป อีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ทำการ ดึงครับ ดึงเลยนะครับ ดึงไปเลย ใช้มือกดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วเราก็จับ เนี่ยนะฮะลากลงไปเลยนะครับ ลากลงไปเลยนะ อาจจะมองไม่ชัดนะทุกคน ลากไปเลยนี่ฮะ เพื่อให้เขาดึงเกลียวกลับนะครับ แต่มันต้องลงร่องนะทุกคนเนี่ย ต้องให้เขาลงร่องแบบนี้นะครับ อันนี้เลยร่องนะครับต้องเอาลงร่องนี้ ถ้าสลิงเขาเสียก็จะเป็นอย่างนี้ครับเราก็จะ ทำยากนะครับ ดึง ดึงไปให้สุดอันนี้สุดแล้วนะทุกคน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สลิงลงร่องเรียบร้อย ทุกอย่างเข้าบอกเหมือนเดิมนะครับ นี่เลย เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ทำการประกอบตรงนี้นะ ประกอบมอเตอร์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเราจะเอาลงไปติดตั้งแล้วก็ใช้มอเตอร์ตัวนี้เป็นตัวหมุนนะครับ มอเตอร์เราจะต้องอยู่ท่านี้นะครับทุกคน ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ดูดีๆนะให้ลงล็อกนะทุกคน นี่ อันนี้คือรูน็อตทุกรูตรงนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็ล็อกให้แน่นๆเลยนะครับทุกคน โอเคก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับประมาณนี้เลยนะทุกคน เรียบร้อยนะครับ หน้าตามอเตอร์ประมาณนี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไปประกอบกันครับผม นี่เราก็วาร์ปลงมาถึงข้างล่างกันแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนนะครับว่าผมทำอะไรบ้างหนึ่งนะครับ นี่ครับขันน็อตเข้าไปนะครับแต่น็อตอย่าให้ยาวเกินนะครับเพราะผมไม่มีน็อตผมไม่ได้ซื้อมาไว้นะฮะตัวนี้ที่มันหักเนาะ ผมก็เลยขันแล้วก็จุดที่สองนะครับ เนี่ยครับ แตกนะครับที่เราเห็นชิ้นส่วนตอนแกะเนาะผมก็ทำการติดกาวร้อนไว้เรียบร้อยอันนี้ก็ไม่หลุดนะครับติดให้แน่นเลยนะครับ จุดที่สามนะครับสลิงมันพันกันนะครับ ตอนนี้ทำการแก้ไขสลิงเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำการเทสกันก่อนเนาะ ก่อนที่จะประกอบนะครับ เดี๋ยวประกอบเข้าไปแล้วใช้งานไม่ได้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กเทสดูก่อนนะครับ ผมก็จับอย่างนี้แล้วกันครับ จับริมดีกว่า นี่นะครับแล้วผมจะลองกดดูนะครับ นี่นะครับ จะได้ปกตินะครับทั้งขึ้นทั้งลงเนาะ โอเคนะครับ สายพานหมุนปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งกันเลยครับ โอเควิธีใส่ก็เหมือนเดิมครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็สอด นี่นะครับ โอเค สอดเข้าไปเสร็จปั๊บให้เราเอา ใส่มอเตอร์เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ หมุนน็อตไว้ตึงๆอย่าเพิ่งล็อกนะครับแค่หมุนไว้เฉยนะครับ ลืมบอกไปครับทุกคนต้องเลื่อนบาร์ลงมาข้างล่างสุดนะครับ ลงมาให้สุดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเวลาใส่แล้วก็ใช้วิธีการเอาตัวนี้ไว้ข้างหลัง ไว้ข้างในกระจกนะครับแล้วก็ดันเข้าน็อตไปเลย ดันรูล่างเข้าก่อนนะครับจะได้เข้าง่ายๆแล้วก็ตามด้วยรูบนนะครับ ค่อยๆลงมานะครับ อ่านี่นะครับ ดันให้มันลงกิ๊บตรงสองฝั่งนะครับ ก็พยายามตั้งรูน็อตให้ตรงนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเอากระจกขึ้นดู ใช้จาระบีช่วยหล่อลื่นกันสักนิดนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอ ตัดจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขึ้นสุดลงสุดก็โอเคแล้วครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับ การซ่อมกระจก รถยนต์ ด้วยตัวเองงบเพียงแค่ยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ เมื่อสักครู่แบตผมจะหมดนะครับ เกือบสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ โอเคก็จบด้วยดีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะฮะเสียเงินแค่ยี่สิบบาทซื้อกาวร้อนนะครับ ส่วนสำลีผมก็ใช้ cotton bud ที่มีอยู่ที่ห้องนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาเหมือนผม สามารถแก้ปัญหาเหมือนผมได้นะครับ แต่ถ้าใครมีงบต้องการใช้งบซื้อก็เชิญตามสบายเลยนะครับทุกคน เพราะว่าผมเอง เน้นซ่อมไม่เน้นซื้อใหม่ครับ ดังนั้นคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องจากกันไปแล้ว อย่าลืมนะครับผมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืม เปิดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผม แล้วคอยติดตามว่าคลิปหน้าผมจะลงอะไรให้ทุกคนติดตามนะครับสำหรับวันนี้ต้องจากกันไปแล้วครับผม โอ้สลิงหลุดแล้วครับทุกคน